วันนี้ผมนำของดีๆมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับผมเนื่องจาก Over Top Up นะครับรับเติมเกม mir four ครับผมโดยเราจะมีแพ็คนะครับในการเติมให้กับเพื่อนๆนะครับผมอย่างเช่น สี่พันหนึ่งร้อย โกนะครับผมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วเราสามารถเปรียบเทียบราคาในเกมได้นะครับผมราคาในเกมนะครับผม สามพัน บาท แต่ถ้าเติมกับ Over Top Up นะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งทำให้เราประหยัดในการเติมเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมผมจะฝากทิ้งลิงก์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Over Top Up นะครับผมและก็ลิงก์นะครับ Line ของ Over Top Up นะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้าไป
เอาเอาละครับเพื่อนๆกลับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว mir four ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำการอัปเดตนะครับผมว่าอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับสำหรับ patch นี้มีอะไรบ้างนะครับ ผมดูมาคร่าวๆแล้วค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับผมเดี๋ยวเราไล่เรียงนะครับไล่เรียงไปทีละอันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอืมเรามาดูในส่วนของการอัปเดตในเกมนะครับผมอ่ะเรื่องแรกที่เราจะอัปเดตนะครับที่เราจะพูดกันเลยก็คือระบบการเดินทางนะครับก็คือการย้ายเซิร์ฟข้ามเซิร์ฟนะครับผมซึ่งเขาบอกว่ามีเงื่อนไขนะครับมีเงื่อนไขอยู่ที่ตัวละครเลเวลสี่สิบขึ้นไปนะครับก็จะสามารถนะครับผมไปย้ายเซิร์ฟหรือข้ามเซิร์ฟได้นั่นเองนะครับก็เงื่อนไขในการบอกก็คือว่าจะมี cooldown ห้าวันนะครับหลังจากที่เราย้ายเซิร์ฟไปแล้วนะครับภายในห้าวันเนี้ยเรายังจะย้ายเซิร์ฟไปที่ไหนไม่ได้นะครับระบบย้ายเซิร์ฟจะหยุดห้าวันนะครับก็คือเรายังไม่สามารถเดินไปไหนได้อีกนะครับต้องผ่านไปห้าวันแล้วเราถึงจะสามารถเดินทางหรือข้ามเซิร์ฟไปที่อื่นได้นะครับผมเรามาดูในส่วนของเงื่อนไขในการย้ายเซิร์ฟนะครับการย้ายเซิร์ฟเนี่ยเขาบอกว่าถ้าย้ายในภูมิภาคเดียวกันนะครับในเซิร์ฟเดียวกันนั่นแหละนะครับผมก็จะใช้แค่หนึ่งตั๋วนะครับเขาก็เหมือนกับว่านะครับในโซนภูมิภาคก็คือเอเชียนะครับผมมันก็จะมีเอเชียหนึ่งเอเชียสองใช่ไหมในเรื่องของภูมิภาคนะครับผมอ่าพอเราเข้ามาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับผมซึ่งโซนมันก็จะมีโซนนะครับเขาก็บอกว่าจะเป็นโซนนะครับเอเชียหนึ่งเอเชียสองนะเห็นไหมมันจะมีเอเชียหนึ่งเอเชียสองนะครับถ้าเราย้ายนะครับพูดตั้งแต่แรกเลยนะถ้าเราย้ายอยู่ในสมมุติว่าเราอยู่ในโซนเอเชียหนึ่งนะครับถ้าเราจะเราอยู่เซิร์ฟเอเชียสิบเอ็ดอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราอยากย้ายไปเซิร์ฟเอเชียสี่สิบสี่นะครับในโซนเอเชียหนึ่งเนี่ยจะใช้แค่หนึ่งตั๋วนะครับแต่ถ้าเรานะครับอยู่ในเอเชียหนึ่งนะครับแล้วเราอยากย้ายไปในโซนของเอเชียสองนะครับเซิร์ฟไหนก็ได้นะอย่างเช่น อ่าจะย้ายมาเอเชียสอง เซิร์ฟเอเชียแปดสิบสี่อย่างนี้นะครับอันนี้ต้องใช้สองตัวนะครับผม ต้องใช้อยู่สองตัวนะในการย้ายนะครับ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็มีบอกว่าถ้าเราอยากจะย้ายข้ามภูมิภาคเลยนะครับอย่างเช่นเราอยู่ในโซนของเอเชียเราอยากย้ายมาในโซนของอินเดียนะครับ อี ยู อย่างนี้นะครับผมอย่างเช่นมีนาอย่างนี้นะครับ มาอย่างนี้แล้วก็เลือกเซิร์ฟเลยจะอยู่เซิร์ฟไหนก็ได้นะครับแต่ จะใช้อยู่สามตัวนะครับในการย้ายนะก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเข้าไป ก็ การย้ายเซิร์ฟก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในส่วนของกิจกรรมที่สองกิจกรรมที่สองเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมนะครับในการฉลองครบรอบนะครับหนึ่งร้อยวันนะครับในการฉลองเนี่ยก็จะมีการให้ล็อกอินสิบสี่วันนะครับเพื่อที่จะได้รับรางวัลนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะตรงนี้นะครับผมให้เราเข้ามาตรงกิจกรรมนะครับมันก็จะมี กิจกรรมตรงนี้นะครับผมครบรอบหนึ่งร้อยวันนะให้เราล็อกอินครบสิบสี่วันนะครับเราก็เขาก็จะมีกล่องให้เรานะครับกล่องตัวนี้ก็จะเป็นพวกอ่า หินนะครับหินตีบวกยานะครับยากำลัง ยา อัพเวลอะไรแบบแบบนี้นะครับยาอัพ อันนี้ก็จะมีกล่องแดงด้วยนะครับกล่องแดงก็เพื่อนๆสามารถคลิกเข้ามาดูได้ว่ามันได้อะไรนะครับผม ในส่วนของ ล็อกอินวันที่สิบสี่นะครับเราจะได้ตัวนี้เลยนะครับก็คือพรมังกรสวรรค์นะครับซึ่งพรมังกรสวรรค์ เอาไว้ใช้อะไรนะครับใช้ สำหรับอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับผมนี่ เอามาสุ่มนะครับสุ่ม หากล่องนะครับผมมันก็จะมีกล่องพวกเกล็ดพวกเขามังกรแดงอะไรประมาณนี้นะก็ คัมภีร์ฟ้าอย่างนี้นะครับผม สุ่มสัตว์แดงอะไรแบบนี้นะมันจะมีกล่องอยู่นี้นะครับผมในสิบสี่วันนะครับแล้วแต่ว่าส่วนของกิจกรรมที่สามนะครับกิจกรรมที่สามเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก็กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาอยู่วันที่สามสิบนะครับถึงสิบสี่ธันวานั่นเองนะครับผม กิจกรรมนี้เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมความสุขแห่งการสะสมก็คือ อ่าเวลาเราไปฟาร์มนะครับ เวลาเราไปฟาร์มนะ เราจะได้ของชิ้นนี้มานะครับ เป็นแก้วมังกรนะครับนี่แก้วมังกรนะ แล้วเพื่อนๆถามว่าเอาไป ทำอะไรที่ไหนแลกยังไงนะครับผมก็มันจะมี เอ็น พี ซี นะครับในเมืองแต่ละเมืองนะเป็น เอ็น พี ซี ใหม่นะครับเพื่อนๆสามารถคลิกเข้ามาดูได้นะครับตรง เอ็น พี ซี กิจกรรมนะครับผมตรงนี้นะจะมีอยู่สอง เอ็น พี ซี เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะครับผม ปั๊บนี่จะมีสอง เอ็น พี ซี ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นตัวนกกระจิบนะล่าเริงความสุขนะครับกับบังเอิญโชคดีนะครับก็จะมีสองอันนี้นะพอเราได้มานะครับเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับมันก็จะมีการให้ซื้อนะครับโดยการใช้ แก้วมังกรนะครับที่ได้จากการฟาร์มและสะสมนะครับก็มาทำการซื้อของในร้านนะครับก็จะมีของต่างๆนานานะครับที่เพื่อนๆต้องการนะไม่ว่าจะเป็นหินเหลืองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีหินเหลืองแดงด้วยใช้ หนึ่งพัน นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกล่อง ตั๋ว แห่งความลับตั๋วยอดเขาก็รับแลหรือเปล่านะครับ อันนี้จัตุรัสนะครับตั๋วสุ่มจัตุรัสนะห้าร้อยใช้ห้าร้อยเองนะครับอันนี้น่าจะคุ้มนะ <laughs> ถ้าเก็บได้ห้าร้อยนะครับเดี๋ยวมาซื้อกล่อง ลุ้นตั๋วจัตุรัสดีกว่านะครับก็จะมีมังกรแดงด้วยนะครับมังกรแดงนะ ที่ ใช้ซื้อนะครับ ก็จะมีจำนวนวันด้วยนะครับหนึ่งวันให้เราซื้อ ซื้อต่อกล่องใช่ไหมเนี่ยก็คือจำนวนเหลือนะครับ ต่อกล่องนะถ้ามังกรแดงก็สามารถซื้อได้ห้าตัวเลยนะครับต่อวันเลยนะก็อันนี้สิ้นสุดวันที่สิบสองธันวาใช่ไหมอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องของขวัญมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้ใช้ หนึ่งพัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอืมมันจะเป็นเหมือนกับหนึ่งใบอ๋ออันนี้น่าจะได้เลยนะครับกล่องอัญเชิญวัตถุดิบมังกรลี้ลับสิบกล่องนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการแบบถ้าซื้อกล่องนี้ไปก็คือได้หมดนะครับได้หมดได้หมดนะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเลือกเอาเลยละกันนะว่าจะมีกล่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เอ็น พี ซี บังเอิญโชคดีนะครับบังเอิญโชคดีเนี่ยมีในส่วนของตานะครับตาคัมภีร์ ก็ใช้ แก้วมังกรสีทองนะครับในการซื้อนะ ที่ดูๆแล้วที่คุ้มผมว่าน่าจะเป็น เหรียญนะครับเหรียญเนี่ยนะเหรียญแดงนะครับ ที่ใช้ในการยัดคัมภีร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะว่า เหรียญที่ใช้ยัดคัมภีร์นะครับผม มีอะไรบ้างนะเรามาดูตรงกำจัดเวลานะครับ จำกัดเวลานะอืม ก็ใช้ยัดคัมภีร์นะครับผมนี่เพิ่ม อี พี สี่เปอร์เลยนะครับผมสำหรับศิลาแดงนะครับก็ใช้ อี พี เพิ่มเข้าไป สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผมจะมีประมาณนี้นะไปเลือกซื้อกันได้นะครับสำหรับ เอ็น พี ซี สองตัวนะครับที่เพิ่มเข้ามานะ โอเคเราไปดูในส่วนของกิจกรรมต่อมานะครับ เซอร์ไพรส์อัพดาวนะครับก็จะเป็นในเรื่องของว่าสินค้า ที่ขายในร้านค้านะครับในระดับทั่วไปเนี่ย จะลดเหลือแค่หนึ่งร้อยทองแดงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ตรงนี้นะครับผม จะลดเหลือแค่หนึ่งร้อยทองแดงนะ โคตรถูกเลยนะครับ หนึ่งร้อยจริงนะครับ อันนี้สำหรับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สายฟรีนะครับ สายฟรีชอบเลยนะครับ สุ่มสัตว์ เออ สามตัวนะครับ โคตรคุ้มเลยนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูเรื่องระยะเวลานะครับ นี่ก็จะเป็นตั๋วนะ ตั๋วที่ใช้นะครับ ตั๋วย้ายเซิร์ฟหนึ่งตั๋วก็ หนึ่งล้านทองแดงนะครับ ไปซื้อกันได้นะ ก็ ถ้าซื้อถ้าใครจะย้ายแบบข้ามภูมิภาคไปเลยก็สามตัวก็ต้องใช้ทอง สองพันสี่ร้อย นะครับ กับ เหรียญทองแดงหนึ่งล้านนะ ใช้สามตัวนะ จะมีประมาณนี้นะครับผม เรามาดูระยะเวลานะครับสำหรับกิจกรรม หนึ่งร้อยทองแดงนะ ถึงวันที่สิบสี่ธันวานะครับ ถึงวันที่สิบสี่ธันวานะ เราจะได้สุ่มสัตว์กันแบบมันๆนะครับ เออ สุ่มคัมภีร์กันแบบมันๆเลยนะ ไม่ต้องใช้ทองแดงในการซื้อนะครับ ถือว่าประหยัดมากๆ โอเค อันนี้เรามาดูตรงนี้นะครับผมสำหรับ Battle Pass ใหม่นะครับ ก็จะทำการอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะ ก็น่าจะเป็น รีเซ็ตวันนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณห้าทุ่มในเวลาไทยนะครับ ก็จะมี ในเรื่องของ Battle Pass ใหม่ในการผู้ชำนาญในการรวบรวมนั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนถ้าเราซื้อ Battle Pass นะครับผมไปแล้ว เราจะได้นะ ถ้าเป็นของเก่าเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหมครับผม เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี นะ ค่า อี เอ็กซ์ พี ที่บวกเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อันนี้จะเป็นค่าใหม่นะครับ นี่ เราเข้ามาดูตรง Battle Pass นะครับผม ห้าทุ่มวันนี้นะ เขาจะรีเซ็ตนะครับ ตรงนี้นะครับผม ค่า status ที่อยู่ข้างล่าง ตอนแรกเราจะได้เป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับถ้าซื้อแพ็คที่สองข้างล่างนะครับ จะได้ อี เอ็กซ์ พี สิบห้าเปอร์ แต่แพ็ค patch ใหม่นะครับ ที่จะทำการอัปเดตในวันนี้นะครับสำหรับ Battle Pass ก็จะให้ค่าในการรวบรวมนะครับ เก็บผัก ฝึกสมาธินะครับผม แล้วก็ขุดแร่นะ จะเพิ่มเป็นบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าซื้อ ข้างล่างนะครับ ระระดับสูงเนี่ยก็จะได้ขุดแร่บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ฝึกพลังรวบรวมด้วยนะครับ เหมือน Battle Pass patch นี้จะ มุ่งเน้นไปในเรื่องของการ ฟาร์มนะครับ ฟาร์มรวบรวมซะมากกว่านะครับผม ขุดแร่เนี่ยบอกเลยว่าต้องเติม Battle Pass นี้แล้วนะครับ สายขุดนะ <laughs> บวกตั้ง ยี่สิบ เปอร์เลยนะครับผม อืม ขุดอย่างไวมากนะ ไวมากขึ้นด้วยนะครับผม โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เรามาดูในส่วนของ สัตว์ที่เข้าใหม่นะครับ เออ ก็จะมีอยู่สองตัวนะ ที่เข้ามาใหม่นะครับ อ่า มังกรเลือดนะครับ มังกรเลือดหนึ่งตัว แล้วก็ คุณราชาราชสีห์นะครับ จะมีสองตัวนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงในหน้าเกมนะครับ ว่าคุณสมบัติมีอะไรกันบ้างนะครับ เก้าสิบ เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ค่า skill นะครับของสัตว์ตัวนี้ก็มี damage กายภาพนะครับไปอยู่ที่หนึ่งร้อยเออ damage คาถาก็หนึ่งร้อยนะครับ ผมว่าที่น่าสนใจที่สุดก็คือค่า เอช พี นะครับ สองพันสองร้อย เลยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับสำหรับ เอช พี ตัวนี้นะ ตัวนี้มันเป็นสัตว์ทองครับมันเอื้อมยากนะครับถ้าไม่ใช่สุลต่านจริงๆนะแต่ผมก็เอามาอ่านให้ดู อันนี้เพิ่ม พี วี พี นะครับไปสิบเปอร์เลยนะครับโคตรโหดเลยนะ ในส่วนของตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ เอช พี กับ เอ็ม พี นะครับอันนี้มีการ เก็บผักด้วยนะครับบวกสิบเปอร์เลยนะเออใช้เก็บผักได้ด้วยนะครับ สรรหามานะค่า stat เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเมื่อใช้ท่าไม่ตายนะครับจะฟื้นฟู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของกำลังกายทันที cooldown สามสิบ วิอุ้ยอันนี้ เถื่อนมากครับ ฟื้นฟู สี่สิบ เปอร์เลยนะครับของกำลังกายนะเออเมื่อใช้ท่าไม่ตายไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสัตว์ แดงดีกว่านะครับที่เข้ามาใหม่นะก็คือเจ้าตัวนี้นะครับราชสีห์นะนี่เลยนะโคตรเท่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเห็นเห็นตัวนี้แล้วนะน่าจะเป็นสัตว์ฟาร์ม skill แรกนะครับ skill แรกก็จะเป็นลด อ่า damage นะครับฝ่ายตรงข้ามในเรื่องของ พี วี พี แปดเปอร์นะครับลด damage จากบอสแปดเปอร์นะ อันนี้หลบ cri ด้วยนะครับมีหลบ cri มี mana ไม่เท่าไหร่นะ สำหรับ skill ฟาร์มนะครับ skill ฟาร์มเนี่ยมีการเพิ่มการต้านทานการล้มนะครับเอออันนี้ไว้ใช้ขุดแร่ด้วยนะเออโคตรโคตรเถื่อนนะครับตัวขุดด้วยนะ สิบเปอร์นะครับต้านทานการล้มนะครับก็คือเอาไปขุดแร่จะทำให้เราไม่ค่อยล้มเท่าไหร่นะ แล้วก็เร่งเวลารวบรวมนะครับเร่งเวลารวบรวมอยู่ที่สิบเปอร์เร่งเวลาขุดเหมือง อยู่ที่สิบเปอร์เหมือนกันนะครับเออสัตว์ขุดตัวใหม่มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เมื่อล้มนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มต้านทานการล้มมากขึ้น อีก ห้าสิบเปอร์นะครับ โคตรเถื่อน ทำยังไงก็ไม่ล้มนะครับถ้ามีสัตว์ตัวนี้นะเออโอเค จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการอัปเดต อืม มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของร้านค้าห้วงเวลานะครับร้านค้าห้วงเวลานะ มีการปรับราคานะครับปรับราคาร้านห้วงเวลานี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่น่าสนใจต่อมาผมมองว่าน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เว็บไซต์นะครับ Xdaco นะครับ Xdaco ก็คือเราสามารถนำของเข้ามาขายได้ในเว็บไซต์นะครับก็คือการเทรด ไอเทมนั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็จะมี My Item นะครับก็คือไอเทมของเรานะที่สามารถขายได้เราก็จะจะอยู่ในคลังนี้นะครับผมจะอยู่ในคลังนะแล้วเราสามารถซื้อของในตลาดได้ด้วยนะครับโดยใช้ draco เป็นตัวกลางในการซื้อขายนะครับนี่เราเราสามารถเข้ามาดูได้นะครับผมก็จะมีของเขียวของฟ้าด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถไปเล่นกิจกรรมใหม่กันได้นะครับผมมองว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะสิ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจในการอัปเดตในครั้งนี้นะครับก็จะเป็น เอ็น พี ซี สองตัวนะครับที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นบังเอิญโชคดีแล้วก็ล่าเริงความสุขนะครับค่อนข้างที่จะมีของให้เราซื้อแบบของที่จำเป็นจริงๆนะครับผมนี่เอาไปยัดคัมภีร์นะครับค่อนข้างได้ stack ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ด้วยนะครับกล่องสุ่มจัตุรัสกับลับแลนะครับที่ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้สำหรับหลายๆคนได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับในการอัปเดตในวันนี้นะครับก็ ขอฝากไว้แค่นี้ครับใครชอบหรือไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม